รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง เที่ยวเขื่อนกระเสียวนอนชิลริมน้ำ เรามาสัมผัสบรรยากาศฟินๆกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับผมเจนะครับ
มิ้นค่ะ
วันนี้ก็จะพาทุกๆท่านนะครับ เที่ยวชมเขื่อนกระเสียวนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นป้ายนะครับ ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับ อันนั้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือแผนที่แนะนำเขื่อนกระเสียวนะคะ เริ่มตั้งแต่ อันนี้คือทางด่านช้างนะคะ แล้วก็อันนี้คือเส้นทางมาเขื่อนกระเสียวค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสันเขื่อนกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีนักกีฬามาวิ่งออกกำลังกายกันในช่วงเย็นนะครับ เขื่อนก็จะมีความยาวและสวยมากครับ วิวธรรมชาติดีมากเลยครับ มาน้องมิ้นตามมาครับ ก็เป็นสันเขื่อนนะครับที่ นี่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ที่นี่มีปลาอร่อยมากนะครับ นั่นคือปลาอะไรนะครับ
ปลาม้าค่ะ
ปลาม้าอะไรครับปลาม้าต้มยำนะครับใช่ครับแล้วก็มีปลาม้าทอดกระเทียมนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียกว่า จับปลาการประมงนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เขื่อนกระเสียว ตั้งอยู่ในตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2523 เป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำสร้างกั้นลำห้วยกระเสียว ยาว 4,250 เมตร สูง 32 เมตร กักเก็บน้ำได้กว่า 28,750 ไร่ กักเก็บน้ำได้สูงสุด 240 ล้านลูกบาศก์เมตร นับว่าเป็นเขื่อนดินที่มีความยาวมากที่สุดในไทย และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเลยค่ะ ที่สำคัญเลยคือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่วิวสวยงามมากๆ ช่วงตอนเย็นๆนั้นอากาศจะดีมาก โดยเฉพาะบริเวณจุดตั้งแคมป์ริมเขื่อน จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดค่ะ
ที่เที่ยวสุพรรณบุรี โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว ที่แสงของพระอาทิตย์จะค่อยๆ เปลี่ยนอย่างสวยงาม และเห็นภาพของพระอาทิตย์สีแดงกลม ที่ค่อยๆเลื่อนลงมาลับขอบฟ้าไป พร้อมกับแสงเงากระทบบนผืนน้ำ เข้ากับอากาศเย็นๆของฤดูหนาว บอกเลยว่าเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างนี้นั้น หาไม่ได้ง่ายๆเลยจริงๆนะครับ และยิ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วยครับ
สถานที่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปแล้วก็มาตกปลากันค่ะ
ใช่ครับแล้วด้านซ้ายมือนะครับนี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้รับ การอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ให้มาตกปลานะครับ ก็ส่วนมากปลาที่ได้นะครับ ก็จะเป็นปลาม้าปลาคลังนะครับ เป็นปลาเนื้อที่หวานหวานมากเลยครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็เป็นทิวทัศน์ทัศนียภาพที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายรูปตอนช่วงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็กระทบน้ำจะคะเขาแล้วมองดูเป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ
นอกจากการชมวิวสวยๆของพระอาทิตย์ตกที่เขื่อนกระเสียวแล้ว บริเวณใกล้ๆเขื่อนก็ยังมีที่เที่ยวเยอะแยะอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาวด่านช้าง หรือทะเลสุพรรณนั่นเอง เพราะในหน้าแล้งตอนที่น้ำลดระดับลงอย่างมาก ท้ายเขื่อนกระเสียวจะเห็นพื้นที่ทรายริมน้ำคล้ายชายหาด ทำให้เกิดเป็นทะเลน้ำจืดขึ้นกลางสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ และยังสามารถล่องแพเล่นสปีดโบ๊ทหรือนั่งชิลๆตกปลาได้เลยนะคะ
ครับแล้วก็พามาพบกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับ เป็นหาดทรายขาวท้ายเขื่อนนะครับ เราเดี๋ยวเรามาชมอาหารที่แม่ค้าเขากำลังทำนะครับ นี่นะครับก็เป็นปลาเขื่อนนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับหากันมานะครับ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าที่ มานะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครส่วนมากที่จะมานี่กันใช่ไหมครับแม่ค้าใช่อ๋อนี่ก็เป็นร้านส้มตำนะครับ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่นี่มีเยอะไหมครับ
มีอาหารตามสั่งร้านส้มตำค่ะ
อ๋อ ครับแล้วมีพ่อค้าแม่ค้าเยอะไหมครับที่นี่
เยอะค่ะก็คนในชุมชนนี้แหละค่ะพี่ใช่
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็อาหารไม่แพงนะคะลูกชิ้นก็ไม้ละ5 บาท
โอเคครับ
ส้มตำก็40 บาทประมาณนี้ค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ดังนั้นนะคะเขื่อนกระเสียวคือแหล่งรวมที่เที่ยวดีๆนี่เองค่ะ มีครบตั้งแต่เรื่องที่พัก ทั้งกางเต็นท์แคมปิ้ง เรือนแพ ส่วนด้านอาหารก็จัดเต็มพร้อมวิวสวยๆไปอีก และยังขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วย ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะยังลังเลอยู่อีกเหรอคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วปักหมุดมากันเลยค่ะ
เขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรี บ้านเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี